สวัสดีครับผม
โอ้ม้วนนึงก็ตั้งไกลเกือบล็อก
ก็มาต่องานเช้านะครับ ผมออมโฮนะครับ
นั่นว่า
บักโน
ฮะ
กูก็เสียเปรียบมึง
เอ้า ข่อยยังว่าข่อยเฮ็ดบ่เป็นข่อยจะเฮ็ดเป็นเบิ่งก่อน
ว่า เพิ่นว่าอันเพิ่นว่าบ่นู่นู่มันเป็นข้อจับเด้อม้วนเล็กเพิ่นว่า สุดท้ายเรา เพิ่นได้จับกิ้งคลอคลอไป
ม่วนออกแม่วะติ เฮ็ดให้เบิ่งก่อน
อ๋อมือใส่หัวอีกแล้ว โอ้
ไปบัดนี้
โอ้ โห
เสียน้ำบักจับ อันนี้กูก็เสียเปรียบอีกแล้วกูยังต้องลงข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่นว่าคุณเป็นหัวหน้ากลุ่มเลยเนาะเป็นหัวหน้ากลุ่มเสียกลุ่มมัน
เออ
เสียอันเสียลูกลูกน้องเบิด
เสียเหลี่ยมสู้ข่อยละเจ้านั่น
โอ้ทุกคนนี่ไงวิธีออกง่ายๆเลยกระพื้นกระพือออกทอดให้ก้อนบานนี่ ก็ยังเหลืออยู่ล็อกหนึ่ง
สามม้วน
แสดงว่าเสือมาสี่หมวดแล้วหมดเนาะ
ประมาณสามม้วน
เออแต่ว่าที่เหลือคนเดียวผู้เขาก็จะออกเบิด
เออขนาดผม
เออออกเบิดเขาทำสิออก
ขยับตีนเขาแต่แม่งยืนอยู่ห่างแม่งโอ้ย
ฮะ
เสียเปรียบไปแล้วกู ถ้าหมู่บ้านก็ได้แบกเสา
ก็ยอมเสียเปรียบน้องเนี่ย จักเรื่องจักอย่างเนี่ย
คือแล้วคือแล้วว่า
ดึงที่ละเสาหมดแล้วครับ
ดึงที่เสา
เออ
นี่แหละนี่ขันเจ้าเนี่ยขันเจ้าบ่มีน
ดึงมาดึงมาดึงมา
อันนี้
เดี๋ยวนะ มันต้องให้กันดึงซอย มันบ่ขึ้นวะ
มันต้องมีโตทาบถึงยังวะ
บ่แม่นดอกมันต้องตึงตึงแต่ที่แรกพุ่น
มันถึงสิบ่ยาน
เออกันนั่นแหละ
ที่แรกมันต้องตึง
ยังเขาเจ้ายังบ่ตึงเนี่ยมันดึงเบิดบ่ได้
ที่แรกมันต้องม้วนซะก่อนหรือเปล่าวะ
ดึงเบิดบ่ได้
เนี่ยมันต้องมันต้องตึงแต่อันที่แรกพุ่น มันต้องดึงตัวนี้ตัวนี้นะ
มาบ่อยสิ
มันเป็นดอกตัวนี้คือใส่ผี มันใส่ขอพี่มันตึก
ใส่คอเดียวกันนะใส่คอเดียวกันอยู่ มันงอห่วย
บ่ซั่นกับ บ่ซั่นกับปลดไม้ตึงตึงตัวหน้าให้มันได้ที่เหลือยังตัดออกฝั่งอันนั้นมันน่ะ
เออ งอห่วย
เขาบอกแล้วให้หา มาดามถึงว่ะ
เออเล็กดามพึ่ง
เนี่ยคันบ่ดามมันก็สิจังซี่มันก็สิโยนจังซี่
อืม
บ่แข็งแรงก็สิโยก
แต่มันก็สิโยนเลย เล็กดามพึ่งดามดัง
มันมันจังสิทนพร้อมจังสิแข็งแรงพร้อมจังสิตึงนำ
แมน แมน
เอาเอาสนิทซะก่อน
หันแล้วเฮ็ดชั่วข้าว
ได้จากนั้นเนี่ยมาดาม
เดี๋ยวก็ดัดเล็กให้มันตรงๆมันก็ไปต้มหมกโน้
หมายถึงสันดอก คอมันยังสิบ่ยานอ้าว
ยังอีก
มียังอีกเนาะบัดนี้เนาะ
คนดังนี่เนาะ
เสียงไห้ครับที่หรือว่า ไอ้ครับท่องอยู่นี่
เพิ่นช่วงนี้เพิ่นกำลังอ่อนได้เด้เพิ่นบ่สบาย
งานถนัดเขาแหละเอาสิ
ถ้าบ่เจ็บบ่ให้ได้ ฮะ ถ้าบ่ตกหยังบ่เจ็บหยังบ่ให้ได้
ตึงตัวสองมันวะ ตัวหนามันจึง ดึงไว้พุ่นเอา
อืม นี่เสียกูแก่ท้อ
เอาอหลีอะไร
นี่เสียกูแก่ท้อ
อหลี อันเขาตึงตัวนี้ไหมตึงตัวนี้ปั๊บตัวนี้เป็นหลักแล้วตัวหนาเขาจึงดึงเอา
แม่เขาจังดึงเนาะ
อืม
อืม
โอ้
ต้องต้อง ต้องค้ำต้องค้ำไว้
มันไม่ได้ดึงเย็นเออแมนอยู่
นี่เห็นบ่นี่
อืม
เอาเอาตึงเลยตึงเลย
สาวเออ โว้ย
ตัวน้ำหนัก
สะเลน่ะโอ้เจ็บหลายสิเลยบ่ไหวละเฮ็ดบ่ได้ละ
ไปเอาอุปกรณ์มา
เอานอนก่อน ไปเฮากะเล็กก็นอนล่ะไปเฮากะนอนก่อน
ตุ้มโบราณนี่เนาะ
บอกแล้วอย่าให้มาอยู่น้ำกันเนี่ยว่ะ อัน โอ้ยมันมาจนซอยเวียกซอยเวียกจังสิได้ จังสิได้อันนี้ความเมื่อยนั่นเจ้าอย่าคิด เออ ให้มันมาแบ่งเบานั่นเจ้าอย่าคิดนี่ว่ะ ให้มันมาอยู่ไกลกันมันแหงเหลี่ยม
ยำใส่กัน
แหงเมื่อยก็เก่าละเจ้านะ
เดินทางปลอดภัยครับ
อย่าคือไอ้สิทธิ์นะ
เออ พี่ใส่แล้วมึงก็เลย
นี่คือสูงเหรอ
เออ
ไปถ่ายก็ก็แก๊กๆอยู่กรุงเทพฯ
เอาพยายามหน่อยก็อย่าคือบักนูเด้อเพิ่นว่า
ถ่ายรถไฟฟ้ารถไฟฟ้ามหานครถ่ายถนน
โอ้ยไปขึ้นรถไฟฟ้า
กัด รีวิวกรุงเทพนะบัดนี้
ไปรีวิวกรุงเทพขึ้นรถไฟฟ้า
บี ทีเอสบี ที เอส บี ที เอส
เออขึ้นรถไฟฟ้า
รถเมล์
ขึ้นใต้ดินขึ้นรถเมล์ไปซั่นตัวรีวิวไปซั่นตัว
การกระสิบอยู่ก็ลูกกันกันสิเป็นรีวิวรถไฟฟ้า
เออป้าก็สิไปเป็นคนกรุงเทพได้เลยข้าวน่ะ
อืมโอ้พุ่น
โอ้ยจ่ามา
พุ่นน่ะเห็นเขาสิไปเพิ่นกันเพิ่นก็อยากไปน้ำเพิ่นก็
สลับกัน
ด่ามาพอดี
สิอยากไปน้ำเขา
สลับ ไปทุกวันศุกร์ได้ข้าวสิไปทุกวันศุกร์
แต่ไปเดือนมีนาพุ่น
อืมบัดนี้
บ่ได้ไปได้เจอแต่กรุงเทพ
โนเอ้ย
ฮะ
พุ่นล่ะ
บัดนี้เฮา หงังเฮา
ดูทางมาติ
หาย ตัวมันสิกลับมาขายเบิดพอดี
การไปอยู่พุ่นทุกผัวกันอยู่พี่
เออ
คือบอกเราไปนำ
หืม
เอาเราไปนำ
ไปยาก
ไปเราก็ไปอยู่เดี๋ยวนี้
เออ
พยายามน้องป้าแตน
มันไปส่งกันอยู่
เอาเราไปนำไปอยู่นำกันพุ่นน่ะ
สิไป สิพยายามน้องป้าแตน
เออ เดี๋ยวทางนี้ไอซิดเบิ่งให้
สารวัตรสารวัตร
เออเดี๋ยวนั่งนี่ก็จะดูแลดอก
ไก่โอไหมไล่บอกคนน่ะ ส่งลูกไป
เดี๋ยวทางนี้ไอซิดดูแลให้
เออ
ใกล้กันเด้อ
โอ้สูบไปจักเทื่อแล้วทุก
โอ้มันเป็นเด็กกรุงเทพแล้วอ่ะ
เออ
อยู่ใกล้ไอ้เลยอ่ะ
อ่ะครับ
ฝากครับ
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวนะ
ครับโชคดีด้วยกันนะครับ
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับผม
เดี๋ยวทอดขาโทรหาหลินน้ำกันที่เขาเหรอครับ
โอเคครับโอเค
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวไปบอกลูกนะ
โอ้ปวด
พลเมืองศาสตร์ต้องการหนึ่งนาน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 
ว้า
ไปแล้ว
มีอยู่กี่บ่
รีบไปรีบมาเลย
งานน้อยทยอยหยิบ
เหลือหนึ่งเหลือสอง มันไม่ได้เต็มมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สุดสายซ้ำ น้ำมันต้องไปจนสุดสาย
ต้องมีทางเนาะต่อลงมาเนาะ
อืม
น้ำมันยังเต็มอยู่ตลอด
มันพับ มันเลยบอลนั่น
มันต้องเดินขึ้น
ก็ดันแล้วมันพับไปเนาะ ในแห้งตานเว้ย
มันพับบังข้อมันนี่
พี่แลพี่พี่ฮดฮดคอยพี่แล
เปิดค่อยๆ
นี่มองนี่มองนี่อ่ะอ่ะนั่นน่ะมันมันพับ
นี่แหละมันเออมองมันพับ
โอ้แห้งแห้งในการในการ
นี่เปิดแค่ครึ่งเดียวนะนี่
บ่
อืม
เออ มันมองไม่เห็นทุกคน
เราออกสองทาง
เนี่ยถ้าจะเบิ้งมองดินเปียกก็ได้หรอก
อ่ามันเก็บตรงดินเปียก มันมองไม่เห็นแต่ว่า
มันต้องพลิกพลิกสายยางอีกด้านหนึ่งถึงจะออกทะแยง อันนี้มันตั้งขึ้น
นี่มันภาพของคันนี้มืดมืดนู่นนู่นน่ะ
อืม
เอาเลย เออ
มานี่มันก็งอนอยู่แล้ว
เออมันเต็ม โอ้ยสวนเลยได้นี่
แต่ต้นหมวกงามเลยนะเนี่ย
เออ เพราะมันมันพูดได้
วางใส่ร่องกลางมานะ
มันกว้างได้ใช้สวนออกใหม่ได้การมันกว้างอยู่
เออเขาก็ลงน้ำร่องกลางเงิน อันนั้นละ
เออลองการออกใหม่เนาะ
มันไปสองฝั่งไง
อืม โอเคแล้วเลยนี่
อืม
ใช้สวนย่อมกันในการ น้ำหมกแห้งพร้อม
ในการก็สปริงเกอร์อยู่เลยครับว่า
เออ มันได้การก็สปริงเกอร์อยู่ มาสองเมตร ห่างละเมตร การทุกคนด้วยกัน
น้ำพุ้ง
เพชรตั้งมันก็ขึ้นสูงมันบ่ มีแบบตั้งก็มี โอเคทุกคนก็เป็นการทดลองสายยางนะคะถือว่าใช้ได้ใช้ได้ไม่ต้องใช้ท่อทุกคนสายยางที่วาง
มันออกสองฝั่งนะ
แล้วก็เปิดก๊อกแต่ละก๊อก
แต่มันหักสิอยู่บ่ได้ดนละเบิ่งทรง
บอก